เฮ้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวครีมกันนะคะ เป็นครีมของ NIVEA Extra Bright Super วิตามิน 100 เท่าค่ะ ลดเลือนรอยดำฝังลึก ผิวดูใสใน 7 วันค่ะ คือตัวนี้โฟมใช้มาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆ ก็เลยอยากจะมารีวิวต่อค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของตัวนี้นะคะ เขาไม่ได้มีแค่ลดเลือนรอยดำฝังลึก ผิวดูใสใน 7 วันนะคะ คือมันได้ทั้งความใสแล้วก็ความขาวค่ะ ที่สำคัญคือมันหอมมากๆ เดี๋ยวโฟมจะลองทาให้ดูนะคะ เนื้อครีมของตัวนี้นะคะ จะเป็นเนื้อครีมแบบว่า <laughs> จะเป็นเนื้อครีมที่แบบบางเบานะคะ ซึมง่ายมากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอน ทาไปโรงเรียนก็คือแบบทาได้สบายเลย แถมยังมีกันแดดด้วยนะคะตัวนี้ โอเค ทาให้ดู เนี่ย ซึมแล้ว อุ้ย สีไม่เท่ากัน <laughs> โอเค มันซึมไวจริงๆค่ะทุกคน ที่สำคัญก็คือกลิ่นมันหอม หอมแบบ หอมได้กลิ่นแบบไกลๆยังได้กลิ่นอะ มั้ง <laughs> แต่คือแบบอยากให้ทุกคนได้กลิ่นตอนนี้มาก คือมันหอมมาก ที่สำคัญตัวนี้นะคะ ทาแล้วผิวมันนุ่มมากทุกคน เนี่ย นุ่มมากจริงๆค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องรอยดำฝังลึกใต้ผิวอะไรเนี้ยค่ะ ก็สามารถไปซื้อเขามาใช้ได้นะคะ ตัวนี้เขาดีจริงๆ โฟมใช้มาหลายขวดแล้ว มีหลักฐานด้วย นี่ค่ะ มีใช้มาหลายขวดแล้วนะคะ ของเขาดีจริงค่ะ บ๊ายบาย